จารย์เชื่อเกียรติและพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เรารับพระพรร่วมกันตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมเลยนะครับพี่น้องพระวจนะในการ เฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้วันพุธที่สิบมกราคมคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่ เป็นพระคัมภีร์โรมบทที่สองข้อที่ หนึ่งถึงสี่ได้กล่าวว่า เหตุฉะนั้นมนุษย์เอ๋ย ไม่ว่าท่านจะเป็นใครเมื่อท่านกล่าวโทษผู้อื่นนั้น ท่านไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะเมื่อท่านกล่าวโทษผู้อื่นท่านก็ได้กล่าวโทษตัวเองด้วย เพราะว่าท่านที่กล่าวโทษเขาก็ยังประพฤติอยู่อย่างเดียวกับเขา เรารู้ว่าการที่พระเจ้าทรงพิพากษาลงโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็สมควรจริงๆมนุษย์เอ๋ย ท่านที่กล่าวโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้นแต่ท่านเองยังประพฤติเช่นเดียวกับเขา ท่านคิดหรือว่าท่านจะพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าได้หรือว่าท่านประมาทพระคุณ อุดม และความอดกลั้นพระทัยและความอดทนของพระองค์ ท่านไม่รู้หรือว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งชักนำท่านให้ กลับใจใหม่พี่น้องครับ ถ้าเราย้อนกลับไป ตั้งแต่ข้อสิบแปดบทที่หนึ่งข้อสิบแปด พระวจนะกล่าวถึงกรรมชั่วของมนุษย์หรือว่าความผิดบาปของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าสัพพะการอาธรรมต่างๆมากมายมหาศาลนะครับจนถึงข้อที่สามสิบสอง พอมาถึงบทที่สองตอนนี้ พระวจนะกล่าวถึงคนยิว บริบทตรงนี้จะกล่าวถึงคนยิวเพราะว่า คนยิวเนี่ยมีความเย่อหยิ่งมีความคิดว่าเขาเป็นเชื้อสายของอับราฮัมและความรอดในชีวิตของเขาเนี่ย เขาได้รับความรอดโดยอัตโนมัติโดย automatic เขาไม่ต้องเชื่อพึ่งในพระคุณของพระเจ้าเสร็จแล้ววิถีชีวิตของคนยิวเนี่ย เขากล่าวโทษคนอื่นชนชาติอื่นทั่วโลกเปรียบเสมือนสุนัข แล้วชนชาติอื่นเป็นชนชาติที่กราบไหว้รูปเคารพเป็นชนชาติแห่งความผิดบาปที่น่าสะอิดสะเอียนเปรียบเสมือนสุนัขมีตัวเขาคนเดียวที่เป็นเชื้อสายของอับราฮัมที่บริสุทธิ์สะอาดปราศจากความผิดบาปทั้งสิ้นและเขาไม่ต้องกลับใจใหม่ใดๆทั้งสิ้นเพราะเขาเป็นเชื้อสาย ของอับราฮัมความรอดในชีวิตของเขามาโดย automatic โดยอัตโนมัติอยู่แล้วอันนี้คือ พื้น ความคิดของเขาที่เป็นแบบนี้แล้วอาจารย์เปาโลนะเขียนพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจเพื่อที่จะเขียนสอนคนยิวและเขียนสอนเราทั้งหลาย พระคัมภีร์ตอนนี้ยังทันสมัยในเวลานี้ที่จะสอนในชีวิตของเราวันนี้เวลานี้ด้วยครับ ชื่อเรื่องในวันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่า พระคุณพระเจ้า เปลี่ยนชีวิตเราใหม่ชื่อเรื่อง พระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่มีทั้งหมดสามประการ ประการที่หนึ่งเพื่อ เราจะออกจากวิถีชีวิตเก่า ประการที่สองพระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่เพื่อเราพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้า ประการที่สามพระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิต เราใหม่ เพื่อเราจะไม่หมิ่นประมาทพระคุณพระเจ้าครับ ขึ้นต้นมาเรามาดูประการที่หนึ่งพระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่เพื่อเราจะออกจากวิถีชีวิตเก่า พี่น้องอะไรคือวิถีชีวิตเก่า เพราะวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้น มนุษย์เอ๋ย มนุษย์เอ๋ยหมายถึงใคร มนุษย์เอ๋ยหมายถึง คนยิวทั้งหลายผู้เย่อหยิ่งจองหองเอ๋ย หรือว่าเราจะแทนตัวเราก็ได้เหตุฉะนั้นรัฐเอ๋ยเหตุฉะนั้นพี่น้องเหนือเกล้าเอ๋ย ไม่ว่าท่านจะเป็นใครอย่างที่ผมบอกแล้ว ไม่ว่าท่านจะเป็นใครหมายถึงว่า เขามีความเย่อหยิ่งเขามีความคิดว่า เขาคือเชื้อสายของอับราฮัมเป็นเชื้อสายที่บริสุทธิ์สะอาดแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องระมัดระวังรักษาชีวิตใดๆทั้งสิ้นเขาสามารถทำบาปทั้งหมดเลยเพราะเขาเป็นเชื้อสายของอับราฮัมและเขาไม่ต้องได้รับความรอดโดยพระคุณที่มาทางพระเยซูคริสต์ไม่มีความจำเป็นในชีวิตของเขาแล้ว วรรคต่อมาว่า เมื่อท่านกล่าวโทษ ผู้อื่นเพราะฉะนั้นชีวิต เต็มไปด้วยวิถีชีวิตเก่าที่มีการกล่าวโทษกันไป มาและเขาตระหนักว่าตัวเขาเป็นศูนย์กลาง ของจักรวาลเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพรมีเพียงในตัวเขาเท่านั้นคนอื่นเปรียบเสมือนสุนัขเขาไม่เห็นสายตาเขาไม่เห็นคุณค่าของคนอื่นเลยพี่น้องครับ นี่คือวิถีชีวิตเก่าที่เราสามารถ ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา วันนี้เราได้รับความรอด ความรอดนี้มาโดยพระคุณของพระเจ้าเราจะออกจากวิถีชีวิตเก่านี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะช่วยเราเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราให้เปลี่ยนใหม่ที่เราจะไม่กล่าวโทษกันไปกันมาครับเพราะเพราะฉะนั้นคำของพระเจ้าบอกว่า ท่านไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะเมื่อท่านกล่าวโทษผู้อื่นท่านได้กล่าวโทษตัวเองเพราะ เมื่อคนยิวกล่าวโทษผู้อื่นนั้นเขาได้กล่าวโทษตัวเองเพราะว่าเมื่อเขาบอกว่า คนต่างชาติไหว้รูปเคารพหน้าสีเสียนแต่ในขณะเดียวกันในยุคสมัยนั้นเขาเต็มไปด้วยเทพเจ้าของกรีก เขากราบไหว้รูปเคารพและเทพเจ้าและ ดวงดาวต่างๆเพราะฉะนั้น การกล่าวโทษผู้อื่นของเขาจึงเป็นการกล่าวโทษตัวเอง เราจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เราจะไม่กล่าวโทษพี่น้อง และเราจะ ไม่กล่าวโทษพี่น้องซึ่งเปรียบเสมือนการกล่าวโทษตัวเองแต่ท่าทีของเราจะอวยพรเราจะอวยพรทุกคนอวยพรรัฐบาลเราจะไม่กล่าวโทษรัฐบาลเราไม่กล่าวโทษพี่น้องเราจะไม่ต่อว่าสังคมนี้ แต่เราจะอวยพร โดย การอธิษฐานอวยพรนะครับเขาจะเห็นถึงพระคุณของพระเจ้า เพราะว่า ท่านที่กล่าวโทษเขาก็ประพฤติอย่างเดียวกับเขานี่คือประการที่หนึ่ง เพื่อ เราจะออกจากวิถีชีวิตเก่าในวันนี้ และโดยพระคุณของพระเจ้าคริสตจักรเหนือเกล้าและพี่น้องทั้งหลายได้ออกจากวิถีชีวิตเก่าแล้วนะครับ ประการที่สอง พระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่ เพื่อเราจะพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าข้อสองข้อสาม นะฮะอยู่ในข้อสองข้อสามเรารู้ว่าการที่พระเจ้า ทรงพิพากษาลงโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็สมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย การพิพากษาจึงลงมาเหนือคนยิว ที่ ประพฤติแบบนั้นก็สมควรแก่การพิพากษาแล้วนะครับข้อสาม มนุษย์เอ๋ย ท่านที่กล่าวโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้น แต่ท่านยังประพฤติเช่นเดียวกับเขาท่านคิดหรือว่าท่านจะพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าหมายถึงว่า ในที่สุดการพิพากษาลงโทษของพระเจ้า ก็จะมาถึงคนยิวนะครับเพราะเขากล่าวโทษเพราะเขามีวิถีชีวิตเก่า แต่พี่น้องครับเราทั้งหลายไม่เป็นแบบนั้น เพราะ เราพึ่งในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าคริสตจักรเหนือเกล้ามีผลของพระวิญญาณ มีความรัก มีการรู้จักบังคับตนและมีผลของพระวิญญาณครบถ้วนทั้งเก้าประการแล้วเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าเรามีผลของพระวิญญาณพระวจนะคำของพระเจ้าจึงกล่าวว่า เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คริสตจักรเหนือเกล้าและคนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าไม่ได้พิพากษาลงโทษเราเพราะเราออกจากวิถีชีวิตเก่าเหล่านี้ทั้งหมดแล้วและชีวิตของเราชีวิตของคริสตจักรเหนือเกล้าของพี่น้องทั้งหลายเนี่ยมีผลของพระวิญญาณทั้งเก้าประการในชีวิตของเราแล้วการพิพากษาลงโทษจึงไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะชีวิตของเราวันนี้เรามอบถวายกับองค์พระเยซูคริสต์โดยพระคุณของพระองค์พระเยซูคริสต์เราพ้นจากการพิพากษาลงโทษจากพระเจ้าแล้วแล้วเราไม่มีพฤติกรรมแบบนี้เลยเอเมนครับ นี่คือประการที่สอง ประการที่สาม พระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่ เพื่อเราจะไม่หมิ่นประมาทพระคุณพระเจ้าอยู่ในข้อที่สี่ ข้อที่สี่บอกว่าหรือว่าท่านประมาทพระกรุณาอนุดมพี่น้องครับ คนยิวเหล่านี้หมิ่นประมาทพระคุณของพระเจ้า พระกรุณาของพระเจ้าโดยเขาบอกว่า เขาสามารถเป็นคนดีพร้อมด้วยตัวของเขาเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งในพระคุณของพระเจ้าอีกต่อไป ดูต่อมานะครับ และความอดกลั้นพระทัย ที่ไม้กางเขนนั้น ความอดกลั้นพระทัยของพระองค์ และความอดทนของพระองค์ที่กางเขนนะครับ ท่านไม่รู้หรือว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งชักนำให้ท่านกลับใจใหม่ และพระคุณของพระเจ้านี่เองพระกรุณาของพระเจ้า ความอดทนความอดกลั้นพระทัยของพระองค์ที่แสดงออกโดยความรักของพระเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนนั้นจุดประสงค์เพื่อมุ่งให้ทุกคนกลับใจใหม่ แต่ท่าทีของเขาไม่ได้ตอบสนองต่อพระคุณพระเจ้าไม่สนองตอบพระคุณและความรักของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์สละพระชนชีพของพระองค์เองที่กางเขนนั้นเพื่อเขานั้น โดยพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งให้ ทุกคนกลับใจใหม่ แต่เขากลับไม่เห็น แต่เขากลับเย่อหยิ่งจองหองใน สิ่งที่ เป็นสิ่งที่เขายึดถือและปฏิบัติตามกันมาและไม่เห็นปฏิเสธพระคุณของพระเจ้าทั้งหมด เราทั้งหลายไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้เพราะเรามีชีวิตใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสรุปเป็น สาม แอล ชื่อเรื่องวันนี้คือ พระคุณพระเจ้าเปลี่ยน ชีวิต เราใหม่ แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง นะครับ พระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่ เพื่อรักและพี่น้องเหนือเกล้า ออกจากวิถีชีวิตเก่าแล้วเวลานี้เรามี ไลฟ์สไตล์เรามีวิถีชีวิตใหม่ที่สอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วเอเมน ประการที่สอง พระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่ เพื่อเราพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าแล้วเพราะเรามีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งเก้าประการในชีวิตของเราประการที่สาม พระคุณพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่แล้ว เพื่อเราไม่หมิ่นประมาทพระคุณของพระเจ้าเราไม่หมิ่นประมาทพระคุณของพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกัน เราตอบสนองพระคุณของพระเจ้าด้วยการกลับใจใหม่และรับเอาพระคุณความรักและฤทธิเดชของพระเจ้าทุกวันเวลาในชีวิตของเราชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตใหม่ ที่ไม่เหมือนกับคนยิวใน เวลานี้ เพราะ วิถีชีวิตใหม่ ที่ เรารับพระคุณของพระเจ้าเราไม่หมิ่นประมาทเราพ้นจากการพิพากษาลงโทษเราไม่ได้กล่าวโทษกันไปมานะครับ พระวจนะนี้สำเร็จในเราทั้งหลายแล้วให้เรายึด พระวจนะ และขอบคุณพระเจ้าตลอดทั้งวันนี้เพราะพระคุณพระเจ้า
ของพระเจ้า
เปลี่ยน ชีวิต
เปลี่ยนชีวิตเราใหม่
เราใหม่ ในวันนี้และในทุกวันในพระเยซูคริสต์ขอมอบเวลาและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ
พระเจ้านะครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้เลย แต่พระคุณพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงเราได้นะครับดังนั้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราใหม่นะนะครับขอบคุณพระเจ้าและเราก็รับชีวิตใหม่ตลอดไปครับขอมอบเวลานี้ให้กับอาจารย์เชษฐ์ชูเกียรติครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์สวัยนะครับที่ดูแลเรา นะครับขอพรรักที่แบ่งปันพระคำของพระเจ้า ให้เราได้รับพร นะครับคำสอนในเช้าวันนี้ก็ดีมาก นะครับบทที่สอง ตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อยี่สิบเก้าวันอังคารเลยนะครับ บริบทนี้ก็พูดถึงคนยิว อ้างว่ารู้เรื่องพระเจ้า แต่ก็เป็นคนบาป นะครับคำสอนในเช้าวันนี้โดยเฉพาะ ในโรมบทที่สอง
เรา จะออกจากเราจึงออกจาก
หนึ่งถึงสี่ คำที่สำคัญก็คือ
วิถีชีวิตเก่า
คำว่ากล่าวโทษ นะครับ นั่นหมายถึงว่าตัวเราเนี่ย ต้องพิจารณาตัวเอง นะครับเพราะ ถ้ากล่าวโทษคนอื่น แต่ตนเอง ยังประพฤติอย่างเดียวกัน พระเจ้าจะพิพากษาตีสอน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่
เราจึงออกจากวิถีช
สำคัญ เพราะ
ี
มนุษย์ทุกคนตั้งแต่หัวจรดเท้า
วิต
มีเหมือนกันหมด
เก่า
นะครับมีความอ่อนแอไม่ต่างกัน นะครับดังนั้น โอกาสที่เราจะทำผิดพลาดหรืออ่อนแอเนี่ยมีไม่ต่างจากคนอื่น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องเข้มงวดตัวเอง แต่คนอื่นผ่อนปลน อาเมนไหมและสิ่งที่ไม่ควรตัดสินมีสองประการก็คือสิ่งที่เราเห็นผิวเผิน
ไม่เขียน
นะครับในพี่น้องมอบให้พระเจ้า ประการที่สองก็คือ คริสเตียนที่ไม่เข้มแข็ง ต้องหาโอกาสช่วยอาเมนไหมสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่พี่น้องที่นี่ทุกท่าน เราสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนแต่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆทั้งสิ้นอวยพรแก่อนุชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพอุตสาหอาชีพรับการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้าและโดยพระหัตถ์ของพระเจ้าที่เหยียดออกเราจะรับการทวีคูณตลอดปีสองสี่นี้และจบลงด้วยสุภาษิตบทที่สิบข้อยี่สิบแปดกล่าวว่า ความหวังของคนชอบธรรมคือพี่น้องทั้งหลาย จะจบลงด้วยความยินดีในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้อง เราคนชอบธรรมของพระเจ้านะครับ เราสามัคคีธรรมกับพระเจ้า พระเจ้าอวยพรให้เราอายุยืนนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะเกิดผลดีแก่ชีวิตของเราในทุกด้านเลยนะครับ งั้นเชิญชวนพี่น้องที่เข้ามาร่วมอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณตอนเช้านี่ครับ เราเชิญชวนกันเข้ามา นี่คือพระพรซ้อนพระพรนะครับ ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ วัยหนุ่มวัยสาวกลับคืนมาใหม่ นะครับ โดยการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า อาเมน
อาเม
ครับให้เราเปิดไมค์แล้ว
แม่
น
กล่าวคำอวยพรซึ่งกันและกัน
เจ้าอวยพรค่ะพี่น้องทุกท่าน
พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ
เจ้า
ขอพระเจ้า
เอ
อวยพรค่ะ
อวยพรค่ะทุกท่านค่ะ
ยา